สวัสดีครับผมวันนี้ครับเราอยู่กับโช๊คอัพคุณภาพอีกตัวหนึ่งนะครับโช๊คอัพตัวนี้คือโช๊คอัพ Tein Endurapro Plus นะครับตัวนี้เป็นโช๊คอัพสำหรับเจ้า HONDA STEPWAGON นะครับวันนี้เรามา unbox กันให้ดูนะครับว่าในตัวกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับในส่วนของนี้เราจะเริ่ม unbox กันที่โช๊คอัพหลังก่อนเพราะกล่องเขาเล็กกว่านะครับตัวแรกครับตัวนี้เป็นโช๊คอัพหลังนะครับเดี๋ยวเราจะกรีดแกะกันเลยนะครับ กล่องเล็กน่ารักแบบนี้นะครับแต่ประสิทธิภาพไม่เล็กตามนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูในกล่องก็จะมีคู่มือของเขานะครับผมสติกเกอร์ Tein นะครับ แล้วก็เจ้าตัวโช๊คอัพหลังนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูตัวโช๊คอัพหลังนี้นะครับ ตัวโช๊คอัพหลังก็จะเป็นสีเขียวอร่ามแบบนี้นะครับผม ตัวนี้เนื่องจากเขาเป็น Endurapro Plus เขาจะปรับได้ สิบหก ระดับนะครับนี่นะครับ หัวปรับจะอยู่ตรงนี้นะครับสามารถปรับได้ สิบหก ระดับนะครับผมหมุนได้ สิบหก step นะครับแล้วนี้ก็มีสติกเกอร์สวยงามนะครับเขียนว่า Tein นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวโช๊คอัพหลังนะครับประมาณนี้โช๊คอัพหลังมีเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูโช๊คอัพหน้ากันต่อนะครับส่วนอันนี้กล่องข้างนึงอันนี้ผมขออนุญาตใส่ไว้ในกล่องก่อนเพราะว่าหน้าตาเขาจะเหมือนกันเป๊ะเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราแกะกล่องโช้คหน้ากันต่อเมื่อกี้เราแกะกล่องโช้คหลังกันแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูโช้คหน้ากันแกะออกมาก็จะห่อหุ้มโฟมมาแบบนี้กันกระแทกมาอย่างดีนะครับอันนี้จะเป็นโช๊คอัพหน้าครับสีเขียวสวยงามแบบนี้เบ้ารองรับแข็งแรงอย่างนี้นะครับผมก็จะมีสติกเกอร์ Tein Endurapro Plus เหมือนกัน Made by Tein นะครับอยู่ตรงข้างล่างโช้คนะครับจุดนี้รูนี้อันนี้เอาไว้ยึดลูกหมากกันโคลงนะครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็นยึดสายเบรกกับยึด เอ บี เอส นะครับตัวน็อตสองตัวนี้ยึดเข้ากับคอม้านะครับหลักๆมีประมาณนี้โช้คหน้าส่วนตัวปรับก็อยู่ด้านบนเหมือนกันนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับปรับได้ สิบหก ระดับเลยหน้าตาของโช๊คอัพก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะมาเป็นโช้คแบบนี้เลยทั้งหน้าและหลังจะไม่มีสปริงมาให้นะครับแล้วก็จะไม่มีเบ้าโช้คอุปกรณ์ยางกันฝุ่นกันกระแทกก็ไม่ได้มีมาให้แต่ถ้าเกิดว่าของเดิมติดรถเสียหายผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับสำหรับราคาเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทนะครับตัวนี้พร้อมติดตั้งและตั้งศูนย์แล้วก็รับประกันตัวนี้ หนึ่ง ปีนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ สิบ เดือนกับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการถ้าผ่อน สิบ เดือนแล้วก็ตกอยู่แค่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือนยังไงใครสนใจเข้ามาสอบถามเราได้นะครับตัวนี้ฝากไว้ด้วยครับกับเจ้า Tein Endurapro Plus ครับแล้วก็ฝากเพจของเราด้วยนะครับ levellab ทุกช่องทางนะครับ Facebook TikTok นะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ